สวยสวย เฮียครับรถคันนี้ขายยังครับเฮีย
ขายแล้วครับผม เตรียมส่งลูกค้ากำลังเช็ค
เอ่อทำไมถึงต้องซื้อคันนี้ครับเฮีย
ทำไมถึงซื้อคันนี้ใช่ไหมครับ รถคันนี้ปีอะไรฟิว
ปีสองพันสิบเจ็ดครับเนี่ย
ปีสองพันสิบเจ็ด
ราคาตลาดปกติเนี่ยเขาขายกันอยู่สามแสนห้าครับ
ราคาท้องตลาดขายอยู่สามแสนห้าเราขายเท่าไหร่
ขายสองแสนห้าครับเนี่ย
ท้องตลาดสามแสนห้าแต่เราขายแค่สองแสนห้า งวดเท่าไหร่
ห้าพันครับเนี่ย
งวดห้าพันกว่าบาทต่อเดือน ถูกวันละร้อยกว่าบาท ดีก็ไปเซารถขี่
แล้วคันนี้ต้องขับไปเอ่อไปส่งเลยไหมครับหรือว่าจะขึ้นรถสไลด์ครับเฮีย
อ๋อคันนี้ขึ้นขึ้นสไลด์ครับไปส่งลูกค้า พรุ่งนี้เช้ารอรับเลยครับสระแก้วนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คความเรียบร้อยทายอยู่
แล้วของเหลวพวกนี้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนให้เลยไหมครับเฮีย
ของเหลวเปลี่ยนให้หมดเรียบเรียบร้อยครับ ทั้งน้ำมันเครื่องกรองเครื่องเกียร์เฟืองท้ายครับ ลูกค้ารอใช้งานอย่างเดียว รอเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งรอบถัดไปครับ
ดูข้างในหน่อยครับคันนี้
นี่
ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับผม
ราคาว่าไอ้ฟิวผ้าเหลือ
รถราคาสองแสนกว่าบาทนะครับ
แสนห้างวดห้าพันสวยมาก ไอ้กิ๊บ
ถ้าสนใจนี่ติดต่อได้ทางไหนครับ
ก็ติดต่อมาเลยครับเบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ ศูนย์หกสองหกหนึ่งห้าสามห้าสี่สี่นะครับหรือติดต่อมาทางแฟนเพจของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวมีแอดมินรอตอบอย่างรวดเร็วครับผม
ไม่ต้องมาดูรถก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
<laughs> ทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้าน เดี๋ยวผู้จัดการฟิวจัดการ
ครับผม
ไปส่ง
ต้องขอขอบคุณลูกค้าทางสระแก้วด้วยนะครับที่ไว้ใจให้เราดูแลนะครับขอบคุณครับ
รอรับเลยพรุ่งนี้
ครับ